รองพ่อเมืองราชบุรีค่ะ พร้อมด้วยอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะ ได้ลงพื้นที่โรงงานน้ำตาลบ้านโป่งเพื่อเยี่ยมชมแปลงสาธิตปลูกอ้อยนาน้ำตมค่ะ ที่โรงงานน้ำตาลบ้านโป่งเลขที่ สามทับสิบเอ็ด หมู่ สิบแปด ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นายณรงค์คลองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วย นายสุรพลชามาศ อุตสาหกรรมจังหวัดลงพื้นที่ โรงงานน้ำตาลบ้านโป่ง พร้อมกับรับฟังบรรยายสรุป เยี่ยมชมแปลงสาธิตการปลูกอ้อยนาน้ำตม โดยมีคณะอนุกรรมการอ้อยเขตสอง จังหวัดราชบุรี และผู้แทนสถานประกอบการให้การต้อนรับสำหรับวัตถุประสงค์ของการเดินทางมาเยี่ยมชมการปลูกอ้อยนาน้ำตมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากทางโรงงานน้ำตาลบ้านโป่ง รายงานว่าสามารถปลูกอ้อยหนึ่งไร่ได้ผลผลิตถึง สามสิบ ตัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง สิบสอง ตันต่อปี ทำให้ทางจังหวัดราชบุรี มีความสนใจที่จะเข้ามาสนับสนุนส่งเสริม เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อย เพราะวิธีการปลูกอ้อยนาน้ำตมเป็นวิธีการปลูกแบบง่าย ลงทุนน้อย ได้ผลกำไรมากกว่า โดยเฉลี่ยสามารถทำกำไรได้สูงถึงไร่ละกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว ซึ่งการคิดค้นวิจัยดังกล่าวเกิดขึ้น เนื่องจากทีมงานฝ่าไร่บ้านโป่งเล็งเห็นถึงสภาพพื้นที่ทำการเกษตรในเขตเจ็ดซึ่งเป็นที่ดอนที่ราบเชิงเขา และพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นนาข้าวเป็นส่วนมาก ทำให้เกษตรกรไม่นิยมปลูกอ้อยเท่าที่ควร เนื่องจากเครื่องมือเครื่องจักรมีราคาค่อนข้างสูง ใช้แรงงานมาก อ้อยเสียหายจากน้ำท่วมขัง แต่การปลูกอ้อยแบบนาน้ำตมนั้นสามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ เนื่องจากใช้เครื่องจักรที่เกษตรกรมีอยู่แล้ว เช่น รถไถดิน ท่อสูบน้ำ รวมถึงใช้แรงงานน้อย อีกทั้งอ้อยยังไม่เสียหายจากน้ำท่วมขัง ที่สำคัญใช้เงินทุนน้อย ส่งผลกำไรที่มากกว่าการทำนาข้าวจึงเป็นที่มาของการปลูกอ้อยนาน้ำตม ซึ่งจากการลงพื้นที่ของนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และอุตสาหกรรมจังหวัดครั้งนี้ ซึ่งก็ได้กล่าวว่าพร้อมสนับสนุนแนวทางการปลูกอ้อยนาน้ำตม และจะมีการเร่งประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทั่วไปได้รับทราบ และทำความเข้าใจ ซึ่งทางโรงงานน้ำตาลบ้านโป่งพร้อมให้ความรู้แก่เกษตรกรที่สนใจ ซึ่งสามารถติดต่อได้ที่โรงงานน้ำตาลบ้านโป่ง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ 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 ถึงหก
อันนี้ระยะปลูกครับ